สวัสดีค่ะ ครูขอเป็นตัวแทนของคณาจารย์บุคลากร นักศึกษาและศิษย์เก่าของสำนักวิชาเทคโนโลยีสังคมทุกคนนะคะ ในการกล่าวแสดงความยินดีกับความสำเร็จในวันนี้ แล้วก็สำหรับทุกคนในการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในปีนี้ด้วยค่ะ การสำเร็จการศึกษาเนี่ยจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นนะคะ อยากให้ทุกคนทราบว่ามันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของชีวิตการทำงานของเราในการใช้ชีวิตภายนอกมหาวิทยาลัย ซึ่งเราอาจจะประสบกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ชีวิตภายนอกมหาวิทยาลัยเนี่ยมีความซับซ้อน มีความยากกว่าชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย บางครั้งเราอาจจะต้องเผชิญกับปัญหา ซึ่งการเผชิญปัญหาเนี่ยเราก็ต้องแก้ไขมันด้วยสติและปัญญานะคะ แก้ไขด้วยความรอบคอบแล้วก็อดทน บางครั้งอาจจะมีปัญหาที่เราแก้ไขไม่ได้ ก็อยากให้ทุกคนอย่าลังเลที่จะต้องหาความช่วยเหลือจากผู้รู้นะคะ อย่าจมดิ่งในปัญหานั้นเพียงลำพังค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือเรื่องของการที่จะต้องทำตัวเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วนะคะ เราอาจจะต้องแสวงหาความรู้ตลอดเวลา เนื่องจากทุกวันนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงที่เรื่ององค์ความรู้เรื่องเรื่องเทคโนโลยีต่างๆมากมาย เพราะฉะนั้นถ้าเราทำตัวเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้ว เราก็จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็อาจจะทำให้ทุกคนสามารถที่จะไปเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น หรือว่าไปทำหาโอกาสใหม่ๆ ทำสิ่งแปลกๆใหม่ๆก็ได้นะคะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขนะคะ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ให้กับประเทศชาติสังคมนะคะ เพราะว่าความเจริญต่อประเทศชาติ ประโยชน์ต่อประเทศชาติ หรือความผาสุกนะคะของประเทศชาติเนี่ยย่อมมีผลกับประโยชน์ของพวกเรา แล้วก็ความผาสุกของพวกเราทุกคนด้วย ท้ายจริงๆนะคะ ก็ขอให้ทุกคนใส่ใจกับสุขภาพของตัวเอง มีสุขภาพกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็มีสุขภาพใจที่สดชื่นเบิกบาน Congratulations on your graduation นะคะ แล้วก็มีความสุขทุกคน You are our S U T pride ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ